ง่วงนอน ใครเพิ่งตื่นเอ่ย กินนมไหม กินนมไหมคะลูก นมมอม กินนม นมนม นี่นะคะ ค่อยๆบีบไป อาหารเขาก็คือ ซีรีแลกผสมนมนะคะ นมแพะ หรือว่าจะเป็นซีรีแลกกับน้ำอุ่นก็ได้ ทำอะไรลูก กิน อยู่นี่ นมหนูอยู่นี่ โอเค กำลังโหวตชื่ออยู่กับแฟนนะคะ ว่าจะน้องชื่อน้องเบิร์ดเดย์หรือว่าชื่อน้องสิบล้านดี เพราะว่าป๊าปีกับมามีอยากมีสิบล้านใช่ไหมลูก มีชื่อสิบล้านไหม สิบล้านไหมคะ ปีกับมามีจะได้มีสิบล้านไงคะ อ่ะเกาะอย่างนี้ ได้ไหม เกาะอย่างนี้ได้ไหม <laughs> น้องนะอ้ายน้องน่าจะอายุประมาณเดือน เดือนกว่า หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ก็ยังแบบงอกแงกงอกแงกอยู่ เป็นกระรอก กระรอกพันธุ์ อะไรนะ เทาภูเขา น้องเป็นเทาภูเขานี่หางน้องจะเป็นสีชมพู แล้วก็มีป่องอยู่ตรงนี้ น่าจะอายุน่าจะเดือนกว่า ดูจากความงอกแงกงอกแงกของคุณหนูเขาอะนะ หนู หน้าความหน้าหงายนะอะ กินนม กินนม สิบล้าน ไปไหน ติดมามีไหม ขึ้นมือไหม นี่ เด็กน้อยเดือนกว่า กับน้องกระรอกเชื่องใครเคยเห็นบ้าง เชื่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีร้องหาพ่อเลยนะ ร้องจี๊ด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 ร้องหาพ่อถ้าเขาอยู่ในกรงเนี้ย อืม เราแนะนำนะคะ คือเอาเสื้อเรานะ ที่มีกลิ่นเรา เอามาให้น้องนอน จี๊ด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  เดี๋ยวเย็นนี้มาไปเที่ยวกันนะ เอา เอาน้องใส่โซ่แล้วก็ขึ้นบ่าพาไปเที่ยวได้เลยนะคะ ไซส์จิ๋วเนี่ย ค่อยๆฝึกเขา ถ้าโตมาก็จะเชื่องอย่างที่เราเห็นแบบคนอื่นเขาเลี้ยงกันอะไรเงี้ย จะต้องดูเหมือนกันนะว่าจะเชื่องหรือเปล่า เพราะว่าเป็นตัวแรกของบ้านเราเหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอาหาร อาหารน้องก็คือซีรีแลกผสมนม หรือว่าเป็นน้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็จุก จุกนี้แนะนำเลยนะคะ นิ่ม เหมือนนมแม่เขาเลยแหละ แล้วก็กินง่ายมาก มุด มุสมุสมุสมุด วันช่วงเด็กๆก็คือจะหลับซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ชอบขดขด แล้วหลับ ขอหลับ แล้วก็น้องชอบที่มืดๆนะคะ อืม เดี๋ยวหนูอัปเดตเรื่อยๆนะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะ น่าจะเป็นเพศหญิง เพราะคนขายเขาบอกมา นี่ เดี๋ยวชิปล้อมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ตัวเท่านี้อยู่นะ พี่ๆช่วยกันดูนะ เท่านี้ <laughs> จะเท่ามือหมามีเนี่ย เท่ามือหมามีเลย ไปละ เดี๋ยวมามีอัพคลิปลงให้ดูนะ